どうもあ ผมเอ็มโรสติ้งไทยแลนด์นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาอยู่ที่โรงงานเอสพอร์ตตี้กันอีกแล้วนะครับต้องบอกเลยว่าสําหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนมาเจาะเจ้าคันนี้ครับคันนี้เนี่ยเป็นนิสสันนาวาล่าใหม่นะครับที่ทางเฮียซวิทนะครับจับมาแต่งนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเฮียได้บอกผมมาตั้งแต่คราวที่เรามาถ่ายคันมิตูคีไทตันเนี่ยว่าเดี๋ยวจะซื้นทาวาล่ามาแต่งนะครับแล้วตอนนี้แต่งเสร็จเรียบร้อยนะครับนอกจากชุดแต่งนะครับที่เป็นชุดแต่งรอบคันของเอสพอร์ตตี้เนี่ยเฮียก็จัดการเปลี่ย สาวกนาวาร่านะครับต้องดูคลิปนี้เลยครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปคุยกับเฮียนี่ว่าเกี่ยวกับรถคันนี้ครับโอเคไปครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม,มแลม <า S 1> ้วน้องโตกัน<ม>อีกทีครับเฮียผมผมสมิทครับผมจากอ่า เอ็นต้องกว่าตีครับผมนะครับหลายๆคนเนี่ยเห็นเฮียบ่อยแล้วนะครับจำได้แล้วแหละก็อย่างเมื่อคืนที่แล้วเรามาถ่ายคันนี้ไปตอนนั้นกระแสตอบรับเป็นไงบ้างเฮียดีมากเลยครับผมจากนั้นมาปุ๊บเนี่ยยอดปังเลยครับใช่ไหมปังอย่างเดียวครับจากสีประตูมิตซูยอดขายน้อยกลายเป็นตอนนี้คือรถผลิตไม่ทันอ๋อนะครับคือตอนนี้ต้องรอรถละรอรถครับใช่ครับผมคือรถผลิตไม่ทันไม่เรียบร้อยแล้วครับผมทั่วประเทศโอ้โหและอาจจะไปแบบคลิปเอ็มด้วยผมว่าก็ส่วนหนึ่งเป็นเพราะชุดแต่งของเฮียด้วยนะเพราะว่าพอชุดแต่งของเฮียเนี่ยมันเปลี่ยนมมิิตตการรรแ่งถไปเลยคับผ ครับจากปกติเนี่ยคนก็จะบอกว่ามองว่ามิตซูเนี่ยโอเคก็สวยอยู่แล้วแหละแต่ก็แบบ ยังเป็นรองกับค่ายดังๆค่ายใหญ่ๆครับผมพอมาเจอชุดแต่งของเฮียไปปุ๊บเหมือนคนลหลายๆคนเปลี่ยนใจเลยถึงว,ว่าเราแค่เติมให้เต็มครับประมาณนั้นคือเติมให้เต็มคือรถสวยอยู่แล้วทุกคันเนี่ยของเราเนี่ยสวยทุกคันอยู่แล้วถ้ารถเดิมๆก็สวยอยู่แล้วรถตขอขาย,ย้ตัวมันเองแต่เรามีหน้าที่คือไปเติมแต่งหน้าท่าปากเพื่อให้มันสวยขึ้นสวยขึ้นอะครับทันสมัยขึ้นนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าอย่างนาวาร่าเนี่ยผมก็เคยถ่ายแล้วนะเป็นนาวาร่าเดิมๆแล้วจับตรงใช่ไหมครับคนก็ว่าสวยแล้วเจอของเฮียเข้าไปออหหน่งลมัะครบ คันนี้เป็นนาวาล่าตัวเตี้ยใช่ครับนาวาล่าตัวเตี้ยครับผมนะครับอันนี้เฮียจัดทรงใหม่เรียบร้อยจัดทรงเรียบร้อยครับผมข้างหน้าโหลดประมาณข้างหน้าโหลดสี่นิ้วครับผมหลังคงนิ้วครับผมก็บอกปากเสียงครับบอกให้ไม่ยากยากจริงทั้งโมดิฟายตัวกันกระแทกโมดิฟายตรงซุ้มล้อตอนแรกเนี่ยโหลดมาหกนิ้วคนที่รับโหลดลนะเขาไปลงกันผมเห็นปุ๊บผมก็เลยไปเอาขึ้นมันใช้งานจริงไม่ได้คือรอบแรกที่ผมเคยเอารูปเฮียมาลงอ่ะที่มันเป็นรถแบบเดิมๆเลยแล้วเปลี่ยนแม็กแล้วก็โหลด โหลนหน้าหกหลังเจ็ดผมว่ามันไม่ไหวอ่ามันมันใช้งานจริงยากเพราะว่าหนึ่งคือมันมีที่เป็นแหลกอยู่ล่างตัวเนื้องั้นนหะมันห้อยอ่าห้อยมากอันนี้แหลกยังเอียงเลยนะอันนี้ก็คือเราพยายามทําแล้วทําทำสุสุดแล้วแต่ระยะตอนนี้คือเป็นระยะที่พอใช้งานได้ใช้งานได้ครับผมสี่นิ้วสองน้วสีงนิ้วสอดใช่ครับผมก็เป็นสวยก็กำลังสวยนะครับต้องบอกเลยว่าสําหรับเฮียเขาเนี่ยแต่ละคันแต่ละคันเนี่ยเขาแบบโหลดแบบไม่ธรรมดาหมดไฮแลนเดอร์ที่แปลงเป็นหน้ามิวเซ็กเนี่ยคันนั้นก็โหลดสุดเหมือนกันนี่เลยมันต้องแบบว่านะแต่งให เขาดูว่าความเป็นไปได้คมันเป็นไปได้มีจริงแล้วก็ใช้ได้จริงๆแล้วตอนนี้ใช้จริงครับผมรทดลองขับเรียบร้อยแล้วอันนี้คือข้างหน้านะครับแล้วข้างหน้าเฮียอันนี้ชุดแต่งของเฮียมีอะไรบ้างก็มีเหมือนเดิมงานครอบครับผมครอบนี้ชิ้นไหนครับได้ที่ชิ้นนี้ครับผมชิ้นนี้เลยชิ้นนี้ชิ้นนี้ครับผมแล้วก็ตัวนี้ครับผมสีแดงครับผมใช่นี่นอร์วันชุดนี้เราจะใช้ชื่อว่านอร์วันไม่ใช่นอร์วันครับผมเป็นชื่อใหม่สำหรับนิสันนี่จริงๆสําหรับงานครอบของเฮียเนี่ย เราดูไม่ออกนะว่างานครอบหรือว่าทําสีเพราะว่ามันมันไม่ได้นูนออกมาเยอะครับผมมันพอดีเข้าไปพอดีไปเลยอ่ะนะครับนี่คืองานครอบหมดเลยทุกชิ้นนะครับและสามารถที่จะถอดออกได้ปกติครับผมถอดได้อะไรได้ปกติครับอันนี้คือชุดแรกนะครับแล้วชุดที่สองที่ยตัวนี้ใช่ไหม ครมสองน้าเลยอันนี้คือชิ้นเต็มเลยชิ้นเต็มเลยครับผมชึ้นนี้เลยครับผมนะครับก็คือจะใช้เป็นสีเดียวกับสีตัวรถเสีตัวรถเขาเป็นขาวมุกใช่ครับผมนะครับแล้วก็มีตัดสีดำมีดำาครับผมมีดำเงาดำด้านดำด้านแล้วก็แดงด้านครับอ่านี่แล้วก็จะมีโลโก้ทางเอสปอร์ตตี้ด้านข้างนะครับทุกคนรู้อยู่แล้วแหละว่าการเข้ารูปของงานเอสปอร์ตตี้นี่คือแบบเข้ารูปเป๊ะครับผมสนิทหมดนะครับอย่างพวกนี้ก็คือประกอบเข้าไปได้เลย ปกติมไม่ต้องตัดตอ่อไม่ต้องอะไรเลยแต่เลยครับ,รบแปะเลยอย่างสมมุติถ้าใครบอกว่าเบื่ออยากจะอ,ออกก็ถอดออกได้ปกติไม่ไไมีปัญหาเพราะเรามียางเดินป้องกันหมดครับครับผมนี่แล้วก็จะมีสติกเกอร์อันนี้สติกเกอร์เฮียติดเอง อ่ะแน่นอนใช่ไหมใช่ครับผมติ๊กเกอร์ไฟหน้าเป็นแบบนี้อยู่แล้วหรอยังครับไม่ครับผมเราเปลี่ยนอีกแล้วครับวันนี้เปลี่ยนไฟหน้าเป็นตัวท็อปกับไฟท้ายหลังเป็นตัวท็อปครับผมใช่ครับผมก็คือเปลี่ยนไฟหน้าของตัวสูงมาใส่ครับนะครับเออเมกะฮิล่าที่เราไปถ่ายเราจะเห็นว่าโปกติไฟหน้าถ้าเป็นตัวเต้จะเป็นฮาโลเจนธรรมดาฮาเธรรมดาครับนี่เฮียก็หลการเปลี่ยนในหน้าเขาลอยอยู่แล้วเสริมต้องเสริมต้องเสริมถึงว่าทําไมหน้าดูดุขึ้นนะครับแลหลายคนมองอาจจะนึกว่าเป็นตัวสูงไม่ใช่ตัวเตี้ตัวเตี้ครับนะคร ด้านข้างก็จะมีสเกิร์ตข้างนี่ก็จะเป็นตรงเข้ารูปเหมือนกันปกตินะครับสำหรับตัวเตี้ยเขามีเฉพาะแคปถูกไหมเฮียใช่ครับถูกต้องเขาไม่มีสีประตูครับไม่มีสีประตูใช่ครับผมมีแคปอย่างเดียวนะครับเออจริงๆก็เป็นอะไรที่แปลกนะปกติเราก็จะเห็นแบบรถเตี้ยของใครคนอื่นเขาจะมีสีประตูด้วยใช่ครับผมแต่นี้เขาจะมีแต่เฉพาะแคปอย่างเดียวนะครับแต่แคปของเขาเนี่ยผมแอบเห็นว่ามีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งคือเขามีแอร์ด้านหลังอันนี้คนชอบมากเลยมีแอร์ตอนหลังให้คนนั่งข้างในด้วยนะครับแล้วก็อันนี้ ครอบกระจกวงข้างดำแดงครับผมเฮ้ยอันนี้เป็นมิติใหม่ของชาวนิสันเลยก็ว่าได้สําหรับกระบะปกติเขาก็จะไม่มีชุดแต่งแบบนี้รอบคันใช่ไหมเฮียไม่มีไม่เคยเห็นเลยผมก็ไม่มีนาวาร่าไม่เคยเหมือนมิสูเลยครับไม่เคยในรอบหลายเจอชั้นไม่มีเลยครับไม่เคยมีนี่อาจจะเป็นมิติใหม่เหมือนกับเมื่อครั้งที่แล้วก็ได้ที่ตอนมิตูเนี่ยพอมีชุดแต่งของเฮียไปเนี่ยขายดีเลยขายดีครับไม่แน่นาวาร่าก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่อาจจะเกิดอย่างนั้นขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีด้านหลังอีกอันนี้ก็มีสปอร์ตบาร์เหมือนกันรูปทรงมันคล้ายๆกับพวกของรีโวของม <L isto, S 1> ิตต์แมซมันใส่ด้วยกันได้ไหมไม่ได้ทำ<อ>ไมครับขึ้นโมใหม่ตรงรุ่นรุ่นใครรุ่นมันใช่ครับผมบขึ้นโมใหม่ครับตัวน<อ>ี้ขึ้นขึ้นโมใหม่เลยครับขึ้นโมใหม่นี่อย่างตัวสปอร์ตบาร์นะครับอย่างที่ผมเคยอธิบายหลายๆคนไปว่าพอใส่ไปเสร็จปุ๊บเนี่ยทำให้รถดูใหญ่ขึ้นดูอย่างโชวงตรงนี้ก็ดูกว้างขึ้นมีมิตินะมีมิติมากขึ้นมันมีความอลังการครับบบคครัผมมมแแล้ววีาบ เหมือนกันต่อให้มันเต็มเต็มขึ้นไปอีกของเดิมเส้นสายเขาเองนี่มันก็ดูโอเคอยู่แล้วนะคือตัวบอดี้เขา่าโอเคอยู่แล้วเราแค่เสริมนิดน,นึงปุ๊บเนี่ยคือแข่งขันกับคนอื่ไนได้เลยแข่งขันกับแบรนด์อื่นได้แน่แเพราะว่าหน้าตาคือโอเคอเลยที่เราบอกว่าราคาเนี่ยถูกด้วยโอ้ผมอบอกให้เลยว่าเขาเป็นรถกระบะแครปเต้ที่สูงที่สุด ในบรรดาทุกค่ายอ๋อก็คือเป็นกระบะแแคบที่ราคาถูกที่สุดครับในบรรดาค่ายอื่นๆเลยค่ายอื่นๆใช่อันนี้ว่าถูกที่สุดออปชั่นทุกอย่างก็ใกล yeah. ้เคียงกับค่ายอื่นอยู่แล้วผมก็ใกล้เคียงกันหมดอแล้วกับไฟฟ้าทุกแม่ก็ถือว่ามันครบแล้วเหมือนกันนี่แล้วก็ดูดีล้อหลังเฮียก็ใส่เบรกนะคือตอนนี้ของเฮียเนี่ยเป็นเบรกเอ็นเลสหน้าหลังเลยอันนี้ก็จัดมาเป็น หน้าหกอดใหญ่ล่างหกอดเล็กโอ้โหหกอดหน้าหลังเลยนะล้อหลายหลายคนคงอยากถามเป็นล้อคอสเมกไนมครับผมเหมือนเดิมครับของเฮียทุกคันเป็นล้อคอสมิกหมดเลยครับผมนะครับโอ้โหสวยมากแล้วก็จะมีด้านหลังก็คืออันนี้เป็นสเกิร์ตสเกิร์ตหลังครับสเกิร์ตหลังอีกหนึ่งชิ้นเพื่อต่อให้รับกับตัวกันชนหลังใช่ครับนะครับตัวนี้สไปร์ทสุท้าย ครอบเข้าไปอันนี้เหมือนต้นสูงเลยของตูกเต้มก็มีอยู่แล้วมีเหมือนกันแต่ละครอบอ๋อครอบเขาไปอีกครอบเขาไปอีกว่าจุดเด่นของเขาอะของลูวา่าแบกไหนไม่มีแบกเขาไม่แบกตัวไปเลยอ๋อใช่ใช่เราก็เลยมองว่าตรงนี้ไม่ทําไม่ได้ ต้องขอขอแตะหน่อยขอแตะนิดนึงอ๋อแตะนิดนึงมีอยู่แล้วใช่แต่เฮียครอบทับไปอีกครอบทับเพื่อให้มันแบบมีมิติมากขึ้นแต่ทีแรกอะของเดิมที่เขามีก็คือจะเรียบๆไปเลยถูกไหมเฮียใช่ครับเราก็มาทําเส้นสายไปตอกแค่ของเพราะว่าอนาคตเนี่ยผมทำเนี่ยไม่ใช่อะไรนะอนาคตเนี่ยผมจะทำที่วางแก้วนั่งกินแล้วก็วางแก้วกินเบียร์เลยตตัวกันชนด้านหลังก็เหมือนกัน ทำเส้นสายให้รับกับตัวสเกิร์ตด้านข้างครับผมตัวนี้าจจะออกแบบสเกิร์ตหลังเนี่ยเรียบๆไม่ได้พลังงานครับเพราะเนื่องจากว่าตัวหน้าเขาดูแล้วใช่เราพยายามปล่อยให้ตัวหลังเนี่ยออกมาเรียบครับเรียบเสร็จปุ๊บมันเหมือนกับว่ามันลงตัวเราก็จะมีโลโก้เขาอันนี้เป็นสีดํานี่เฮียทำปะเปลี่ยนเป็นตัวท็อปอีกแล้วครับอ๋อเอาของโปโปเอ็กใช่ครับผมเปลี่ยนมาข้างหน้าก็เหมือนกันถึงไหมเหมือนกันครับผมเปลี่ยนมา เอาจริงนะคือเฮียใส่ใจรายละเอียดมากเลยอะมาได้มานะอะนี่ที่เขาดีเราต้องหยิบปะใช่ไหมแตะกี้ถ้าผมไม่ถามเนี่ยผมก็จะไม่รู้นะว่าผมรู้ว่าอย่างเงี้ยมาจากโรงงานเปล่าที่แรกมันเป็นสีโครเมียม, <c oughs> มครับผมถูกต้องครับเฮียก็เปลี่ยนเป็นสีดําของตัวโปรโพรเอ็กซ์นะครับแล้วก็จะมีสติกเกอร์เนี่ยที่บอกใช่ครับสติกเกอร์ของทางร้านเลยอุ้ยแน่นสวยงามไฟท้ายก็เปลี่ยนที่เฮียบอกแล้วครับผมขาท็อปเหมือนกันครับเป็นตัวท็อปเลยไฟท้ายตัวนี้ก็จะเป็น LED นะครับเป็นเส้นนี่สวยงามสุดยอดอ่ะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งชิ้นนะครับอันนี้เป็นสปอยเลอร์หลังนะครับโโอ้หถ่ายไม่ได้กระบะเราต้องมีสปอยเลอร์ต้องมีแก๊ปหลังคาตรงนี้ลูกค้าชอบใช่ครับต่ออากาศอันนี้ปกติเขามีไหมเนี่ยไม่มีเพราอันนี้เราเราแปะไว้แปะไว้ครับผมเป็นคลิปฉลามเป็นคลิปฉลามครับผมอ่าสำคัญเลยนี่อันนี้ต่อโอกาศเดิมเขา ไม่ครอบครอบต่อออกาศเดิมขรอบไปเฮียไม่ได้แค่ใส่ชุดแต่งของเฮียเข้าไปครับเฮียใส่ใจรายละเอียดพวกไฟหน้าพวกโลโก้ต่างๆครับโอ้โหแน่นมากนี่แล้วก็อย่างวันนี้เราก็จะได้เห็นรถทุกคันที่เราเคยมาถ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว mule x นะครับ ตัวรีโวลโวครับผมนะครับนี่ตัวมิตูนะครับที่กำลังขายดีอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็อันนี้2020นะครับดีมเยอะมากเฮีย er. สุดยอด <laughs> แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยตอนนี้สำหรับรถเก่งนะครับรุ่นนี้ก็สวยมากอ่ะมเอมามิากำลังมาเหมือนกันครับผมเป็นนิสตันอมเมิ <c oughs> นะครับอันนี้ของเฮียมีอะไรบ้างอันนี้อันนี้ก็จะมีตัวางสเกิร์ตหน้าครับสเกิร์ตข้างครอบกระจกอ่ะสปอยเลอร์ท้ายครับขันสเกิร์หลังอ๋อผมีด้ป็นชุดใหม่เลยชุดนอตวันเหมือนกันครับ อ๋อเป็นชุดใหม่เลยส่วนใหญ่ถ้าเป็นของนิสันจะเป็นนอตวันครับผมใช่ครับผมใช้นอตวันนี่เฮ้ยแล้วสปอยเลอร์หลังนี่เป็นงานเป็นงานเป่าครับผมใช่ครับเป็นงานเป่าครับเบามาก งานออกึ้นรูปเขาไม่ใช่เป็นงานแบบเอเมที่เราใช้อยู่ครับเป็นงานออกึ้นรูปเลย<อ>เป็นใช้อาอินเจคชั่นขึ้นมาเลยก็คือเป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่ง<ม>สั่งมาจากเมืองจีนโอ้สั่งเลยครับออกขึ้นรูปมาเลยครับครับครับผมนี่แล้วก็มีสกเกิร์ตด,ด้านหลังนะครับจริงๆอเมล่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวผมว่านิสันเนี่ยทำกันบ้านมาดีเนาะเรื่องดีไซน์ถูกครับรถแฉกตัวชุดแรกของเราตัวสปอร์ตวันของนิสันเนี่ยน่าจะพันคันแล้วอะ่ะ พันคันก็คือตัวอารเมล่าตัว่พันชุดขายไปแล้วพันชุดขายไปแล้วสุดยอดพันชุดเรียบร้อยแล้วนะครับหล่อมากหล่อมากแล้วอย่างนี้ไฟหน้าเฮียเปลี่ยนได้วไหมน่ะแม่แหม่อันนี้คือเขามาแบบนี้เลยมาแบบนี้อยู่แล้วครับตัวท็อปไฟหน้าสวยตัวท็อปนะครับโลโก้อะเหมือนกันตัวท็อปครับมาแบบนี้เลยอ๋อเป็นโลโก้เขาแกะเอวอยูข้างในอ๋อครับผมไม่มีเซนเซอร์อยู่ข้ในนะครับเออก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งตัวที่น่าใช้ใช่ครับผมอันนี้ปังอยู่ครับปังอยู่ปังอยู่นี่แล้วก็มีทีเด็ดอีกหนึ่เป็น i8 นะครับปกติเนี่ยเราก็ไม่เคยได้ถ่ายรถที่เฮียใช้ตวนตัวเลยอันนี้เป็นรถส่วนตัวเฮียครับผมนะครับมีชุดแต่งเหมือนกันมีครับแล้วอย่างเงี้ยชุดแต่งเฮียทําขายปะเหมือนเดิมครับไม่ขายไม่ขายด้วยไม่ขายด้วยไม่มีขายอันนี้ศูนย์ก็ไม่มีขายไม่มีครับว่าอย่างอันอื่นเนี่ยชุดแต่งอันอื่นเนี่ยไม่มีขายตามร้านทั่วไปขายหมดครับแต่ต้องซื้อที่ศูนย์ครับแต่อันเนี้ยศูนย์ก็ไม่มีขายไม่มีครับยังเป็นความเป็นอ่า เอต้าปาร์ตี้เอต้าปาร์ตี <t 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 is is ้นะครับขอของเก็บไว้เป็นรถส่วนตัวนะอันนี้คือทําแต่งไว้สําหรับรถตัวเองเลยโดยเฉพาะถ้าผมใช่ครับนะครับอันนี้ใส่อะไรไปบ้างเฮียก็มีสเกิร์ตรอบคันครับดําฟ้าคืออันนี้ใช่ไหมใช่ครับผมชิ้นนี้ชิ้นนี้ครับผมครับลิ้นครับผมแล้วอย่างพวกนี้เฮียได้ครอบได้อะไรอย่างงี้ยไหมอ่าสติกเกอร์ครับผมอ๋ออันนี้คือทําสติกเกอร์ต่งไปครับผมแนวไฮบริดแนวไฮบิดเลยอย่างอย่างชิ้นนี้นี่คือของตัวรถตัวรถครับผมชิ้นนี้เป็นตัวรถกันชนนนมมมาอออ๋ขงเฮีีีีียแแแคคคค่่่ชุด้้ลิ้นครับผมทลิ้นนแคค่รอบั วิ่งจริงคือคนเราอ่ะถ้าเกิดว่าในหัวมีจินตนาการอ่ะคือเนี่ยแค่ลิ้นชิ้นเดียวง่ายๆกับสติกเกอร์ที่เฮียเพิ่มเข้าไปมันทําให้รถเปลี่ยนมิติไปเลยครับง่ายๆครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะโอ้โหนี่ก็เหมือนกันพวกนี้คือเราเก็บสติกเกอร์ใช่ครับเก็บรายละเอียดนี่นะครับผมว่าเฮียมีศิลปะมากอ่ะเก็บรายละเอียดเข้าไปแล้วก็ด้านข้างเหมือนกันเหมือนกันครับผมดานข้างมีแค่ชิ้นนี้เหมือนกันชิ้นนี้เหมือนกันครับผมนะครับไอ้ก็ของเดิมเขาอยู่แล้วของห้าง อ่านี่ของเขาอยู่แล้วของเขาจะเป็นสีฟ้าอยู่แล้วใช่ครับผมแล้วก็มาแต่งเติมอัโตเรนใส่สติกเกอร์เข้าไปเขาไปนเป็นดำสีรถแล้วก็ใส่ติกเกอร์คาดเข้าไปเดินลายเส้นตรงนี้เข้าไปครับคือเส้นฟ้านีจะเป็นการเดินทั้งขันครัเดินทั้งขันให้เป็นให้มีมิตินะครับแอบเห็นเบรกเบรกเวมโบอันนี้ประมาณเท่าไหร่เนีม่ย สามแสนสามแสนเฉพาะเบรกหน้าเนี่ยนมาแล้วนะสามแสนเนี่ย <ứng> สามแสนนี่ประมาณตอนแรกซื้อมาแรกๆอ่ะครับคันนี้เป็นคันที่แปดของประเทศไทยมั้งเป็นไอแปดคันที่แปดในประเทศไทยใช่ครับแล้วด้านหลังเฮียอันนี้ทําอะไรบ้างอันนี้ก็มีสกเกิร์ตหลังครับผมสกเกิร์ตเหมือนกันฮะนิ้นหลังก็คือเป็นชิ้นนี้เหมือนกันชิ้นนี้เหมือนกันครับผมแล้วก็สปอยเลอร์ท้ายสปอยเลอร์คืออันนี้ใช่ครับผมงานแปะรวมอันนี้ด้วยป่ะครับรวมอันนี้ด้วยครับผมเป็นชิ้นเดียวกันใช่อันนี้ก็มีเฉพาะของเฮียคนเดียวซุก กปกติชุดแต่งรถพวกซุกปเปอร์คาร์หรือว่าพวกรถสปอร์ตพวกเนี้ยถ้าเราเบิตกต่างประเทศที่เป็นชุดแต่งแท้เขาเนี่ยคือจะแพงมากผมไม่แสนนะอันนี้เฮียแต่งเบสเสร็จอยู่ประมาณเท่าไหร่อุ้ยหลักพันหลักพันตลอดมากอ่ะทำให้รถแบบว่าดูดูโอเคขึ้นมาอีกเยอะหะลักพันหลักพันไม่คิดจะทำขายบังเหรอเฮียแบบนี้ไม่ครับ ไม่ขายหะอกเดทำเหรอขอเป็นขอเป็นมอนนี้ขอเป็นขอเป็นยอดนะครับก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วสำหรับเฮียนะครับตอนนี้เนี่ยคือกำลังจะพัฒนารถตอบโจทย์ให้ครบกับรถที่มีขายในประเทศไทยครับนะครับตัวทั้งหมดใช่ครับแต่ก็ต้องทยอยทยอยเพิ่มขึ้นไปใช่ครับนะครับตอนนี้มีนวาร่าแล้วใช่ครับนะครับจะมีตัวสูงรึเคลับเฮียตัวสูงเนี่ยมีครับมีด้วยมีครับสี่ประตูเดี๋ยวไว้เรามาถ่ายกันครับผมนะครับโอเคสำหรับใครจะติดตามเฮียตอนนี้สามารถติดตามได้ที่ไหนบ้างคร เว็บไซต์ครับ <ทำ S 2> ก็ <ผม S 2> คือเอส o ปอร์เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมีช่องทางให้ติดตามด้านใต้นะครับยังไงก็สําหรับใครที่อยากที่จะได้ชุดแต่งนะครับ เข้าไปที่ศูนย์เข้าไปที่ตามโชว์รูมได้เลยนะครับตอนนี้อย่างที่บอกอีซูซตโตโยต้านิสสันมิตูนะครับสามารถบอกได้เลยว่าขอชุดแต่งเอสปอร์ตตี้นะครับโอเคปอากทีนึงคือรถสองคันนี้ทั้งนิสานโนเวล่าแล้วก็โตโยต้าเรโวคราผมจะไปเจอเป็นได้เนี่ยที่งานมองกรกระโชี่บูธของนิสสันเองและบูธของโตโยต้าเองนะครับก็สิ้นเดือนนี้แหละในช่วงสิ้นเดือนมีนาถึงต้นเดือนเมษาถือว่าเราได้รับเกียรติ ว่าเราเป็นสำนักแต่งคนไทยครับสมัก่อนเนี่ยมันมีแต่ถ้าเป็นตต้าก็โอเคดีใช่นี่สายก็องนิดโม่แต่ครั้งนี้เราได้รับโอกาสเป็นสำนักแต่งคนไทยจริงๆได้รับเกียรขึ้นไปจอดในงานจอดในงานจอดในบูธของเขาด้วยไม่เป็นชุดแต่ง ใช่อันยอดมากอันนี้โโอ้หแล้วเป็นมือคนไทยด้วยใช่ครับผมอันนี้เราภูมิใจนะครับก็อย่างที่บอกแหละว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเกิดใครจะขึ้นงานมอเตอร์โป๊ะหรืองานมอเตอร์โชว์เนี่ยจะขึ้นไปอยู่ในบูธของแบรนด์ใหญ่เนี่ยคือจะต้องเป็นอยู่ภายใต้แบรนด์เขาถูกอ่าแต่ตอนนี้ของเฮียที่เป็นชุดแต่งสามารถเข้าไปอยู่ในบูธได้แล้วถ้าใครอยากจะเจอตัวจริงครับไปเจอได้ในงานมอเตอร์โชว์สิ้นเดือนนี้นะครับโอเคแล้วเดี๋ยวไม่แน่ผมอาจจะไปเที่ยวด้วยอาจจะเจอกันารสนับสนุนได้ครับผมนะครับโอเคนะครับวววััััันนนนีีี้้้้้ตออองขขบบบบบคคคคคคุณเเฮยยมมมมาาาาากกกกกกๆรรรรรระะแแแลลลล็็สหใท่่ชชืฝดดไ์์ เป็นกำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรกาติดตามด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ